มาวันนี้พาเพื่อนๆนะครับเป็นแฟนสีลายไม้ฟรีแฮนด์มาชมการทำงาน การเพ้นท์ลายไม้นะครับ ที่เป็นงาน ทำร่วมกับ เรซินน้ำนะฮะตัวนี้เป็นเรซินน้ำ เราใช้วัสดุก็คือแผ่นโฟมนะครับ เป็นโฟมอะไรก็ได้นะ โฟมกันไฟหรือโฟมธรรมดาเนี่ยก็ได้นะครับ เพราะว่ายังไงก็ต้องห่อหุ้มมันด้วยตัวเรซินสูตรน้ำนะครับ เพื่อที่จะ สะดวกในการทำงานนะแล้วก็เวลาเราเคลือบเนี่ย ผิวโฟมก็จะไม่ไม่เสียหายจากสาร ละลายต่างๆนะครับ การทำงานนะผมใช้เรซินนะครับ ตามส่วนผสมที่ ผู้ใช้ ตามส่วนผสมที่ผู้ขาย บอกมาใช้อัตราส่วนเท่านั้นเท่านี้ฮะอันนี้ก็แล้วแต่ว่า ผู้ใช้งานเนี่ยจะซื้อของแบรนด์ไหนนะครับ ตอนนี้มีหลายแบรนด์ฮะแต่ที่ผมใช้นี่ของ เอส เจ Resin นะครับ เป็นเรซินสูตรน้ำฮะ ตัวใส นะครับตอนนี้เมื่อมันแห้งแล้วมันก็จะให้ความแข็ง เป็นสูตรน้ำฮะข้อดีก็คือมันไม่ไม่ไม่มีกลิ่นนะครับ ก็ผสมน้ำผสมกับส่วนผสมที่เขาให้มาก็โปะลงไปที่โฟมครับรอให้แห้งก็ใช้กระดาษทรายขัดนะครับ แล้วก็ตรงไหนที่มีเว้าแหว่งบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาของงานพวกนี้นะครับ ก็ผมก็จะใช้ ไอตัว สารโป๊นะสารโป๊ผนังทั้งหลายแหล่นี่ฮะยี่ห้อไหนก็ได้โป๊มันลงไปก่อน แล้วก็ทาสีรองพื้นนะฮะสักสองสามรอบนะครับ ส่วนสีรองพื้นก่อนเขียนลายเนี่ยผมใช้ของ ที โอ เอ นะครับ สังเกตที่ชิ้นงาน นะ ตัวนี้จะเป็นวิดีโอความยาวประมาณเก้านาทีกว่าๆนะครับก็จะอธิบายได้เฉพาะบางขั้นตอนนะ สำหรับ ผู้ที่มีความสนใจอยากได้งานแบบนี้นะฮะอยากทำงานอยากเรียนรู้งานเนี่ยเราก็ เปิดสอนนะครับที่ศูนย์อบรมบางใหญ่นะ เบอร์โทรศัพท์และ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า สอง ห้า หก แปด สอง นะครับโทรมาจองคิวก่อนการเรียนนะครับเพราะว่าเป็นหลักสูตรการเรียนตัวต่อตัวเท่านั้นนะฮะเราไม่สอนแบบกลุ่ม นะ เพราะว่าการสอนตัวต่อตัวเนี่ยมันสามารถที่จะเน้นนะฮะ เน้นหนักใน ทฤษฎีและปฏิบัตินะฮะ ท่านไหนขาดในเรื่องไหนเนี่ยเราก็จะเน้นให้เป็นพิเศษนะครับเพราะว่า ด้วยความสามารถของคนเราเนี่ยมันไม่เท่ากันไม่เหมือนกันนะฮะการเรียนกลุ่มเนี่ยบางท่านทำได้บางท่านอาจทำไม่ทันเพื่อนนะก็มี นะครับดังนั้นเราจะเน้นให้ตัวต่อตัวนี่แหละนะ รับความรู้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแน่นอนนะครับเรียนเชิญ หลังจากที่ผม ลงสี รองพื้นนะผมก็จะปล่อยให้แห้งประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็เราจะก็ทำการเขียนกัน เขียนลายไม้นะตัวนี้ผมใช้สีลายไม้ฟรีแฮนด์ฮะสีน้ำตาลหนึ่งน้ำตาลสองก็สีดำสามสีนะครับ จะเป็นการเขียนงานที่ความละเอียด กลางๆก่อนนะครับ แล้วค่อยเพิ่มความละเอียด ในขั้นตอนของการเก็บงานภายหลังได้นะครับ ดูกันยาวๆนะ ชิ้นงานขนาดเล็กแค่นี้นะครับ ผมใช้สี น้ำตาลหนึ่งน้ำตาลสองแล้วก็สีดำเนี่ยอย่างละไม่เกินหนึ่งเม็ดข้าวโพดเท่านั้นนะครับ สีหนึ่งชุดของเราเขียนงานได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ตารางเมตรนะ ไม่ต้องกลัวว่า ซื้อซื้อไปแล้วทำงานแล้วสีจะหมด งานจะไม่เสร็จเนี่ยนะ ถ้าเขียนตามวิธีที่ผมแนะนำเนี่ยยังไงก็เพียงพอครับบ้านหนึ่งหลังเนี่ยผมใช้สีไม่เกินสองชุดนะเต็มที่นะครับ บ้านหนึ่งหลังผมก็เฉลี่ยประมาณสักหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยตารางเมตรประมาณนะห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเนี่ยหนึ่งชุดสองชุดพอครับแน่นอนเหลือๆเลยแหละ นะที่ศูนย์อบรมบางใหญ่เราเปิดสอนการเพ้นลายไม้นะฮะแล้วก็ลายหินนะ เป็นหินภูเขานะฮะแล้วก็หิน แยกก้อนนะสไตล์ฝรั่งนะครับ แล้วก็หินอ่อนนะในหลายๆรูปแบบนะครับอยากได้รูปแบบไหนก็ ท่านสามารถหาภาพ reference นะภาพอ้างอิงมาก็ชี้เลยนะสอนแบบนี้ได้ไหมอาจารย์นะฮะสอนได้ก็สอนนะ นะฮะ สังเกตที่ชิ้นงานนะ อ่าตอนนี้เข้าสู่การเก็บงานแล้วนะ เมื่อกี้เขียนไปแล้วปุ๊บแล้วก็ทำการเก็บงานนะฮะ แล้วค่อยเติมมิติ แล้วก็เติม ในส่วนของรายละเอียดทีหลังได้นะครับงานพวกนี้ วัสดุตัวนี้ก็คือโฟมนะครับห่อหุ้มด้วย เรซินสูตรน้ำนะฮะ ไร้กลิ่นนะฮะไร้ฝุ่นนะดังนั้นเหมาะกับ สุภาพสตรีอ่าหรือคนที่ไม่ชอบงานปูนเพราะว่ามันมีน้ำหนักมากเพราะว่ามันมีฝุ่นนะมีสารเคมีอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะแต่สำหรับงานเรซินน้ำเนี่ยไม่ไม่มีสารเคมีอื่นๆนะฮะ มีแต่สูตรน้ำทั้งนั้นนะครับดังนั้นก็ ไร้ฝุ่นเนี่ยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละนะครับ ผู้หญิงทำได้ผู้ชายทำได้นะฮะเด็กๆสุภาพสตรีคนแก่ทำได้หมดครับตัวนี้เหมาะ นะน้ำหนักก็ไม่มากนะครับ ลดโหลดน้ำหนักที่ทำต่อผนังอ่ะสมมติว่าเราเอางานปูนไปแปะผนังเนี่ยมันก็จะ เพิ่มน้ำหนักให้กับผนังนะแต่ถ้าเป็นงานพวกนี้ก็จะเบาฮะน้ำหนักแค่หนึ่งในสี่ของชิ้นงานขนาดเท่ากันที่เป็นงานปูน นะครับ งานปูนเนี่ยหมายหมายถึงว่างานงานโฟมที่ฉาบด้วยด้วยปูนนะครับน้ำหนักจะมากกว่าไองานตัวนี้ประมาณสี่เท่านะ เดี๋ยวผมจะกลับด้านให้ดูนะ นะฮะโฟมโฟมอะไรก็ได้ นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะเรียนรู้ฮะทักมานะฮะศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า สอง ห้า หก แปด สอง เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์และ ไลน์ ไอ ดี นะผมจะพาทำงาน สวยๆไว้ใช้งานกันนะครับ อ่าก็จะได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็มาเก็บรายละเอียดทีหลัง แล้วก็จะเคลือบเรซินนะฮะตัวนี้ผมก็จะส่งให้คุณปานฮะค่าย เอส เจ เรซินในการเคลือบปิดงานนะครับ อ่าของผมเนี่ยจะอยู่ในส่วนของการเตรียมชิ้นงานกับการเพ้นลายนะฮะ งานของคุณปานก็อยู่ในส่วนของงานเคลือบนะฮะเทเคลือบเรซินทั้งหมดนะฮะ ข้อดีของงานตัวนี้ เบาทำงานง่ายจบงานง่ายนะครับ ถ้าเคลือบเรซินเนี่ย นะถ้าถามว่าความคงทนเนี่ยมันขนาดไหนกับงานที่เป็นงานปูนปั้นนะ ผมว่า ผมยังไม่ ยังไม่เจอความแตกต่าง ของความคงทนนะอยู่ที่สภาพอากาศ ในพื้นที่นั้นๆอยู่ที่การใช้งานมากกว่านะครับ สมมติว่าทำเป็นท็อปโต๊ะนะ ในส่วนของโถงต้อนรับโรงแรมอย่างเงี้ยนะครับ โอ้ใช้ใช้ไปนะผมว่าสัก หกสิบปีเจ็ดสิบปีหนึ่งหนึ่งร้อยปีเนี่ยถ้างานเรซินเนี่ยสบายสบายนะฮะ หลังจากเก็บงานเสร็จผมก็จะปล่อยไว้อ่าหนึ่งคืนนะ นะฮะแล้วมาเก็บรายละเอียดอีกทีนะครับแล้วก็ส่งกลับให้คุณปานที่ เอ เจ Resin ลำสาลี อ่าเห็นไหมฮะปึ๊บจากแผ่นโฟมธรรมดาหรือโฟมเหลือใช้อะไรเงี้ยฮะเอามาทำแบบนี้ได้ อาจารย์ต๋อมลายไม้ฟรีแฮนด์ขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับฟังรับชมนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ